สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกาค่ะ วันนี้ป้าอ้อยจะพาทุกท่านมาชม การถนอมผักที่เรามี ไม่ได้มีเยอะมากมายอะไรหรอก ตอนนี้ปลายฤดูร้อนละ ผักก็จะเหลือนิดหน่อย และที่สำคัญปีนี้เราก็ไม่ได้ปลูกอะไรเยอะ ทุกวันนี้ก็จะได้วันละกำมือสองกำมือที่ได้ก็คือถั่ว ดอก และยอดฟักทอง ของพวกนี้เป็นของอร่อยเลย ที่ป้าอ้อยอ่ะอยากจะกินสดๆ หรือลวกแล้วก็กินเลย แต่ด้วยที่เก็บได้ทุกวันทุกวัน ก็เลยหาวิธีถนอมเอาไว้ เพราะอีกไม่กี่วัน อากาศหนาวมาก็ไม่มีผักให้กินแล้ว ผักสดๆ ไม่มีให้เราได้เก็บกินอีกต่อไป และผักพวกนี้ไปซื้อที่ตลาดก็ไม่มีหรอกนะ มันจะมีบางอย่างแต่มันก็แพง แล้วก็ที่สำคัญไม่รู้ว่าเขาปลูกแบบปลอดสารพิษเหมือนเราหรือเปล่าส่วนพริกเนี่ยก็ไม่มีเหลือให้เก็บแล้วแหละ ได้ประมาณแค่นี้แหละ ก็ใช้กินไปวันวันหนึ่ง เนี่ยก็มียอดฟักทอง มีดอกฟักทอง อ้อ butternut butternut เนี่ยได้มาหลายลูกมากเลย เอ่อ เท่าที่ทราบก็คือถ้าเขาแก่จัดๆเนี่ย เราก็สามารถเก็บไว้ได้นาน ก็จะลองดูในสวนตอนนี้ยังมีอยู่ประมาณหกลูกเนี่ย ก็เลยยังไม่เก็บจะปล่อยไว้ให้เขาแก่จนแบบเถาตาย เขาน่าจะเหมือนฟักทองนั่นแหละ ฟักทองไทยก็ยังออกลูกยังไม่แก่เลย ฟักทองไทยน่าจะล่าที่สุด แล้วก็เราก็เห็นว่าอะไรที่เก็บไว้นานได้เนี่ย เราก็เก็บไว้ก่อนยังไม่กิน อย่าง butternut เนี่ยมันยังเก็บได้ ก็เก็บไว้ก่อนยังไม่ต้องกิน เพราะก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรกิน เวลาจะทำอะไรกินเนี่ยต้องมีความอยาก เมื่อทำออกมาถึงจะกิน เพราะถ้าไม่อยากก็ไม่กิน ก็ไม่อยากกินก็ทำแล้วไม่อร่อย เนี่ยแหละค่ะ พอน้ำเดือดป้าอ้อยก็จะเอาใส่ลงไปแล้วก็ลวกน้ำแป๊บเดียว ไม่ให้เขาสุกนาน ลวกแค่พอสมควร จากนั้นก็ยกขึ้นมาใส่กระชอนตั้งทิ้งไว้ ถั่วก็เหมือนกัน เอาไปลวกๆน้ำสักแป๊บหนึ่ง ให้เขาร้อนๆ แล้วก็เอาขึ้น จากนั้นป้าอ้อยก็พาเขาไปผ่านน้ำเย็น ไม่ได้แช่น้ำแข็ง ไม่ได้แช่น้ำเย็น เอาแค่ให้เขาโดนน้ำเย็น แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ในกระชอน จนกว่าน้ำจะสะเด็ด แล้วก็หมาดๆนั่นแหละ ถึงจะทำขั้นตอนต่อไป เนี่ยก็คือวิธีง่ายๆที่ป้าอ้อยทำ ก็ จากที่ได้วันละกำมือสองกำมือก็ทำทุกวัน เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นดอกฟักทองยอดฟักทองหรือถั่ว ถ้าเราเก็บมาตั้งทิ้งไว้ สองวัน สามวันก็หมดสภาพแล้วไม่สดแล้วก็ไม่น่ากิน แต่ถ้าทำแบบที่ป้าอ้อยกำลังทำอยู่เนี่ย มันก็ยังพอยังคงความสด เพราะว่าวันไหนที่ป้าอ้อยอยากจะกินกับน้ำพริก ส่วนมากแล้วก็เรียกได้ว่ากินน้ำพริกแทบทุกวัน ก็จะหยิบออกมาตั้งทิ้งไว้ตั้งแต่เช้า เพื่อให้น้ำแข็งที่เกาะอยู่ในถุงเนี่ยละลาย จากนั้นเนี่ยบางครั้งก็เอามา ใส่ไมโครเวฟให้มันอุ่นสักหน่อย หรือไม่งั้นเมื่อมันเย็นดีแล้วป้าอ้อยก็กินมันทั้งอย่างเงี้ยแหละ ก็จะบอกว่ามันก็สดก็กรอบเหมือนกับที่เราเพิ่งจะลวกใหม่ๆ นั่นแหละก็คือวิธีของป้าอ้อยนั่นแหละ อยู่ที่เนี่ยการที่จะหาผัก สดๆและผักที่เราอยากกินเนี่ยมันไม่ง่าย แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออากาศเริ่มเย็นความหนาวเริ่มพัดโบยมา ยอดผักก็จะไม่ออก แล้วนอกเหนือจากนี้ป้าอ้อยก็จะมีต้นกระถินอยู่สองต้น แล้วก็จะมีมะตูมแขกอยู่หนึ่งต้น กว่าเขาจะออกยอดให้เรากินได้ทีก็หลายเดือนมาก แล้วก็พอหนาวป้าอ้อยก็ต้องย้ายเขาเข้าไปเก็บในโรงรถให้เขาอยู่ในที่อบอุ่น เพื่อเขาจะได้อยู่กับเราในปีต่อๆไป นี่ก็ผ่านมาสามปีแล้วนะ ทั้งผักกระถิน และก็มะตูมแขกก็ยังอยู่ดีกับเรา ปลูกต้องใส่ไว้ในกระถาง หรือใส่ไว้ในถังพลาสติก เขาก็จะโตได้ไม่เต็มที่ แต่ก็ดีกว่าที่เราไม่มีเขากินเลย เพราะผักพวกนี้มันเป็นผักที่อร่อยและถูกใจมาก เนี่ยพอเขาหายร้อนป้าอ้อยก็จะเอาถุงซีล็อกแบบเนี้ยมาใส่ หยิบใส่แยกกันลงไประหว่างดอกกับยอดฟักทองใส่ไว้ถุงหนึ่งส่วนถั่วก็จะใส่ไว้อีกถุงหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูในตู้เย็น ที่บ้านเราเนี่ยเรามีตู้เย็นตู้ตู้หลักก็จะอยู่ในห้องครัวซึ่งจะเก็บพวกเอ่อของกินทั่วๆไปเหมือนกับตามบ้านที่ไทยเรานั่นแหละอะไรที่ต้องใส่ตู้เย็นตู้เย็นในบ้านเหรอก็จะมีอ๋อช่องฟรีซก็มีอาหารแช่แข็งที่เรียกว่า frozen food เราจะต้องซื้อมาเตรียมไว้ใส่ไว้เป็นกล่องๆเป็นอาหารสำเร็จรูปแช่แข็งที่ผู้คนที่เนี่ยเขาก็นิยมกินกันนะไม่รู้สิเขานิยมหรือเปล่าแต่บ้านป้าอ้อยน่ะก็ซื้อมาเก็บไว้แหละในกรณีที่วันไหนเราไม่ได้ปรุงอาหารเราก็จะเอาอาหารแช่แข็งเนี่ยแหละออกมาอุ่นแล้วก็กิน ก็ไม่อยากกินนะก็ไม่ชอบนะแต่มันไม่มีทางเลือกนี่แล้วเราก็ไม่ได้กินทุกวันนอกจากช่อง frozen ที่เราจะต้องเป็นตู้เย็นที่มีช่องนี้ใหญ่หน่อยเราก็จะแช่แช่นอกนั้นก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์ที่เราซื้อมาเป็นแพ็คแพ็คเช่นเอ่อเนื้อไก่เนื้อหมูแต่ก็ไม่ค่อยได้ซื้ออย่างน้อยก็ต้องมีสองแพ็คบางครั้งก็จะซื้อตีนไก่เครื่องในไก่ที่เป็นแพ็คมาเก็บไว้ด้วยแล้วก็อะไรอีกนะในตู้นั้นอ้อแล้วก็มีมันที่เอาไปทำเฟรนช์ฟรายเนี่ยเป็นมันสำเร็จรูปที่เขาหั่นไว้แต่ยังไม่ได้เข้าเตาอบนะยังอยู่ในถุงถุงแช่แข็งเวลาจะกินก็เอาออกไปแช่แล้วก็ยังมีพวกบิสกิตแช่แข็งที่เวลาจะกินก็ค่อยเอาออกไปอบ แล้วก็จะเป็นพวกนม นมสดนมช็อกโกแลตแล้วก็น้ำส้มที่ป้าอ้อยดื่ม แล้วนอกนั้นก็จะเป็นพวกผักผักสลัดที่เราจะซื้อมาอย่างน้อยก็สักแพ็คหนึ่งมาไว้แล้วก็นี่เป็น เป็นตู้เย็นที่อยู่ในโรงรถเรามีอยู่ตู้เย็นใหญ่หนึ่งตู้เย็นตู้แช่อีกสองตู้แช่นั่นแหละมันก็จะในช่องแช่เนี่ยก็จะมีผักที่ป้าอ้อยเคยต้มแล้วก็ใส่ถุงไว้แล้วก็มาแช่ไว้แบบเนี้ยไอ้ส่วนซ้ายมือนั่นน่ะก็คือพริกหยวกพริกหยวกเนี่ยก็ใช้วิธีเอาไปใส่ หม้ออบไอร้อนเหมือนกับการปิ้งย่างนั่นแหละพอมันออกสีไหม้ๆหน่อยแต่ก่อนทำเนี่ยป้าอ้อยก็จะมาล้วงไส้มันออกให้หมดก่อนนะแล้วพอมันไหม้ๆหน่อยเนี่ยป้าอ้อยก็จะเอาออกมาตั้งไว้ให้มันเย็นจากนั้นก็จะใส่กล่องใส่ถุงแล้วก็เอาไปใส่ช่องฟรีซไว้นี่คือการทำปีแรกแล้วล่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเวลาที่เอาไปละลายแล้วเอาไปทำเป็นน้ำพริกกินเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรบ้าง ส่วนตู้แช่แข็งอีกสองตู้ที่เรามีอยู่ก็นี่เลยค่ะ ตู้เนี้ยก็จะมีอาหารของแฮมมี่ ซึ่งเป็นเศษเนื้อกวางที่ป้าอ้อยต้มแล้วก็ใส่ไว้เป็นถุงๆนั่นแหละ ก็เรียกว่าเป็น snack ของเขา แล้วก็มีเอ่อมะเขือเทศ มะเขือเทศเราไม่ได้ปลูกเยอะ มีนิดหน่อย แล้วก็จะมีแบล็คเบอร์รี่ มีข้าวโพดที่มีอยู่สองถุง เราไม่ปลูกเยอะยังได้ตั้งสองถุง มะเขือเทศก็กินไม่ทันก็ต้องแช่แข็งไว้ ไม่รู้เหมือนกันเนาะ จะได้กินหรือเปล่า อย่างน้อยเนี่ย เวลาที่อากาศหนาวเย็นมากๆ เราก็ยังมีในช่องแช่แข็ง ในตู้แช่แข็ง ส่วนตู้เนี้ยเป็นตู้ที่เฉพาะเลย เนื้อกวางสดๆที่เราล่าในแต่ละปี เอ่อ ป้าอ้อยก็จะแบ่งส่วนหนึ่งเอามา เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเนื้อกวางบด อ๋อ แล้วก็นั่นเป็นบลูเบอร์รี่ที่เพื่อนให้มาหลายถุงมากเลย เขามีสวนแล้วก็ปลูกได้ดีมาก เขาก็แบ่งให้มา นี่แหละเราต้องมีตู้แช่แข็งในอย่างน้อยสองตู้ แล้วก็มีตู้เย็นสองตู้ เพราะว่าการใช้ชีวิตที่นี่เนี่ย บรรดาอาหารการกินเนี่ย ถ้าเราไม่อยากจะยุ่งยากก็คือกินอาหารแช่แข็งอย่างเดียว ป้าอ้อยก็จะไม่ไหวเนาะ เราก็อยากกินอะไรที่เอ่อเราคิดว่าต้องมีผักทุกวันนั่นแหละ เราถึงจะมีความสุขในการกินการอยู่